กอแรกเลยสวัสดีค่ะทุกคน ที่เชียงรายฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ แต่ว่าเช้านี้มีแดดค่ะ น้องแดงก็เลยจะปลูกผักหน่อยนะคะ ตั้งแต่กลับมาก็คือก็เริ่มมีปลูกผักอะไรบ้างนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะ แต่ว่าก่อนที่จะปลูกผักนะคะ ขอเก็บผลผลิตก่อนนะ เพราะว่ากินได้แล้วค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแก่เนาะ ได้มาเต็มตะกร้าเลยค่ะ อันนี้ต้นมันสูงไปนะคะ ก็เลยตัดให้มันสั้นลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแบ่งชาวบ้านกินนะคะ แบ่งป้าข้างบ้านกินหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเยอะนะ เยอะแยะเลย น้องแดงปลูกเองกับมือทุกอย่างเลยนะคะ ได้เยอะมาก นี่ ไม่ต้องซื้อกินจ้ะ นี่ถ้าซื้อกินก็หลายบาทแล้วนะ เก็บผักเสร็จแล้วน้องแดงก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องแดงจะไปปลูกผักต่อค่ะ เมื่อวานแดงก็ปลูกผักเพิ่มนะคะ มีปลูกอันนี้ค่ะ ใบยี่หร่านะคะ ปลูกยี่หร่าเพิ่มค่ะ เพราะว่าน้องแดงมีแค่3ต้นนะคะ มีคนมาเก็บกินบ่อยมาก เพราะว่าเอาไปผัดกินมันจะอร่อยใช่ไหมคะ ทำคั่วแห้มอะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นอาหารที่นิยมของคนเหนือมากๆ ทำให้ไม่เพียงพอนะคะ น้องแดงก็เลยมาลงเพิ่มอีก 4-5 ต้นเลยนะคะ นี่ตัวเองปลูกยังไม่ได้กินเลยนะคะ แต่ว่าแดงชอบปลูกค่ะ แล้วก็ทางบ้านก็มาเก็บกินได้เลยนะคะ เยอะแยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโหระพา แมงลัก ก้อมกอนะคะ กะเพราก็มีเยอะแยะ แต่ว่าเสียดายเก็บกินไม่ทัน เพราะว่ามันแก่เร็วมาก ไม่มีคนเก็บกินนะคะ ก็เลยต้องปล่อยให้มันแก่แบบนี้นะคะ เป็นกระเจี๊ยบเขียวค่ะ แต่ว่าเป็นพันธุ์เตี้ยนะ กระเจี๊ยบเขียวพันธุ์เตี้ย ก็คงต้องเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ เพราะว่าเป็นพันธุ์เตี้ยจริงๆค่ะ คือมันเก็บง่ายมาก มันเตี้ยมาก จริงๆมันเล็กกว่านี้มันก็ออกผลแล้ว นี่คือต้นสูงใหญ่แล้วนะคะ อันนี้ลงเมื่อวานค่ะ นี่ก็ลงเมื่อวานหมดเลยนะ นี่ น้องแดงจะลงนี้เพิ่มค่ะ ต้องไปซื้อเพิ่มอีกประมาณสัก 3 ต้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวแดงจะเคลียร์พวกเนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาวแล้วก็ดอกไม้นิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่สวยแล้วนะ ถั่วฝักยาวเป็นอะไรที่ปลูกง่าย แต่ว่ารอบนี้น้องแดงปลูกไม่สวยนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเคลียร์ออกนะคะ แล้วก็น้องแดงจะลงมะเขือแทน ต้นสุดท้ายที่น้องแดงจะปลูกเช้านี้นะคะ ก็คงจะเป็นนี่ค่ะ ของโปรดของน้องแดงเองนะคะ เป็นส้มป่อยค่ะ ต้นส้มป่อยนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ที่นี่สัก 2 ต้นนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเก็บกินที่สวนนะ คือที่บ้านก่อนหน้านี้มีค่ะ แต่ว่าน้ำท่วมนี่คือไม่เหลืออะไรนะคะ ไม่เหลืออะไรให้กินเลยแม้แต่อย่างเดียว แต่ว่าน้องแดงก็ปลูกผักไว้เยอะแล้วนะคะ แล้วก็ข้างบ้านนั่นนะ รั้วนั่นนะ เต็มเหยียดไปด้วยพืชผักสวนครัวหมดเลยนะคะ ไม่ใช่หญ้านะ ก็มีหญ้าปนด้วยแหละ แต่ว่าพืชผักสวนครัวทั้งนั้นเลยค่ะ กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอก ต้องมาแบ่งกันกินนะคะ ใครอยากเก็บกินใกล้บ้านก็มาเก็บกินได้นะ ปลูกผักเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จทั้งหมดค่ะ น้องแดงยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องปลูกนะคะ แต่ว่าเริ่มมีแดดแล้วนะ ก็พักก่อน เดี๋ยวตอนเย็นลงใหม่ค่ะ ปลูกเช้านิดนึงเย็นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็เต็มค่ะ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่มันต้องรื้อนะคะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะ น้องแดงก็จะมาเปิดกล่องที่ FC ส่งมาให้น้องแดงนะคะ เมื่อวานน้องแดงได้รับพัสดุค่ะ รู้เลยนะคะว่าเป็นอะไร เป็นผลไม้ที่ FC ท่านหนึ่งส่งมาให้น้องแดงนะคะ มาดูกันนะว่าเป็นผลไม้อะไร โอ้ มีเน่าบ้างนะคะ โอ้ เยอะมาก เป็นมังคุดค่ะ โอ้โห ลูกใหญ่ๆ ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย แต่ว่ามันมีลูกที่มันเน่าด้วยนะ แล้วก็คัดออกไม่เป็นไรเนาะ ใช้เวลาในการเดินทางมานะคะ กว่าจะถึงน้องแดงก็มีเน่าบ้าง เดี๋ยวมาแกะกินนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า นี่ทุกคนเยอะมาก เหมือนปีที่แล้วเขาก็ส่งมาให้น้องแดงนะ ปีที่แล้วน้องแดงก็ได้มังคุดเหมือนกัน อร่อย อร่อยมาก ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อให้กินเยอะแยะเลยนะคะ มังคุดนี่เป็นอะไรที่เจเล่กับปีโป้ชอบกินมาก เดี๋ยววันนี้เลิกเรียนกลับมานะคะ ก็คงได้กินมังคุดกันนะ เยอะมากเลยค่ะ ต้องแบ่งแม่น้องมีนากินด้วย เก็บไว้ให้น้องมีนาด้วยนะคะ เยอะแยะมากมาย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้น้องแดง ได้รับถึงที่แล้วค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะมาจากสวนของ FC แหละ ขอบคุณนะคะ